สวัสดีค่ะ อยู่กับสมรชาแนลอันนี้พิธีกรงานช้างนะคะ
叫ぶようにしてください。よろしくお願いします。
ค่ะในตอนนี้เป็นไงบ้างคะพี่วิชิตคะเราเห็น
ครับ
รถนำขบวนเข้ามาแล้วนะคะนั่นหมายถึงว่าบริเวณนี้นะคะ ช้างจะได้เข้าสู่พื้นที่ที่จะให้เราได้ร่วมชื่นชมความสง่างามของช้างสุรินทร์นะคะซึ่ง
今年は7 つのパレードが行列してきます。
มาแล้วขบวนช้างมาแล้วนะคะ FC นะคะ
第1のパレードはスラウィタヤカン高校のマーチングバンドと一緒に
ช้างมาแล้ว
ค่ะ
入ってきました。
ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับวงดุริยางค์จากโรงเรียนสุรวิทยาคารค่ะและเหล่าดรัมเมเยอร์ช้างน้อยด้วยนะคะ
แล้ว ครับน้องพลายดาวพลายนำโชคพังบ่อพลอยนะครับดรัมเมเยอร์ช้างน้อยสามเชือกแล้วก็พลายทองคำทองแท่งต่อเลยนะครับช้างแฝด
ช้างประจำปี 2567 นะคะได้เคลื่อนมายังบริเวณลานอนุสาวรีย์แล้วนะคะพร้อมด้วยขบวนที่นำเข้ามาอีกหนึ่งขบวนนะยิ่งใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะคะ
Ladies and gentlemen, marching band from Surawityakan School, and we have lots of elephant and especially the young elephant,
และ
the twin elephants.
ค่ะสำหรับป้ายนะคะเฉลิมพระเกียรติก้องฟ้า 72 พรรษาองค์ราชันนะคะ
ช้างมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะอยู่กับสมรชาแนลจ้ะ
ในปีนี้นะคะเป็นปีมหามงคลนะคะนักเรียนจากโรงเรียนสุรินทร์เป็นผู้ที่
ครับ
ถือป้ายนะคะมาแล้วดรัมเมเยอร์ของเราโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ก็ได้ FC มาพร้อมเลยมาพร้อม FC น้องบอพลอยน้องบอพลอยเนี่ยสวยงามมากมี FC มาด้วย
ค่ะพลายดาวนำโชคและ
นะครับพลายทองคำทองแท่งช้างแฝดเพศผู้คู่แรกของโลกสวัสดีครับ
สวัสดีครับทองคำและทองแท่งครับวันนี้หล่อมากๆเลย
13 ขวบอย่างที่12
13ขวบ14 ขวบมา
14แล้ว 14 ขวบแล้ว
นับไม่ถูกเลยนะคะเจอกันทุกปีหล่อขึ้นทุกปีเป็นไงคะ
เขาประกวดด้วยเขาประกวดด้วย เขาประกวดด้วย
เขาประกวดด้วยเขาเป็นชายงามเหรอคะ
โอ้ชายงาม
เป็นช้างชายงามนะคะนี่คือทองคำทองแท่งนะคะความภูมิใจของสุรินทร์ช้างแฝดเพศผู้คู่แรกของโลกนะคะ
โอ้โห แล้วก็มีมาด้วยมีพังจุ๊บแจงพลายนะโม
ค่ะ ช้างน้อย FC นะ17 เชือกด้วยกันค่ะ
ครับ พลายสุพจน์พังขวัญสุรินทร์พลายสัตว์มงคล พังพฤษภาพังมินนี่พังแสงจันทร์
พังพฤกษาค่ะ
พฤกษาฮะ
ค่ะ
และพังแสงจันทร์พลายพินโยธนโชติแล้วก็พลายยอดทองนะฮะนี่ทยอยกันมาเหมือนกัน
มาพังอุ้มบุญพลายบัวบานพังชื่นใจพังสมบูรณ์หรือนาโนแล้วก็พังบัวลอยก็มาด้วยนะคะเรียกว่า
ทุกคน
FC เพียบเลยค่ะ
ครับขอความร่วมมือจากสื่อมวลชนที่อยู่หน้าท่านประธานหน่อยครับประรำพิธีนะครับท่านขยับนี่หรือท่านนั่งลงก็ได้ฮะ นะตรงหน้าเต็นท์ประรำพิธีครับให้ท่านขยับหรือนั่งลงก็ได้ครับ
ค่ะในช่วงนี้นะคะช้างน้อยน่ารักนะคะซึ่งเป็นช้างน้อย FC นะช้างดาราที่มีแฟนคลับมากมายนะคะก็กำลังทยอยนะคะเข้าสู่บริเวณลานอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จวังแห่งนี้นะคะ
Ladies and gentlemen, the first procession are the twin elephant, the first twin elephant in Thailand, and following by elephant that have lots of fan club. They are celebrity on the YouTube and several places.
带大家收看，这是我们第一个游览。今年我们包括7个游览的。第一游览是42岁国王赞扬游览的，包括大象之国的大象，再有小象、พลายดาว、พลายนำโชค พังบ่อพลอย，还有世界上第一双胞胎大象พลายทองคำ和พลายทองแท่ง。今年他们是。
ทางอะไรนะคะ
บัวบาน
เอาบัวบาน
ขอเสียง FC บัวบานหน่อยแล้ว
ถ้าเราไม่พูดเนี่ยเราจะไม่ได้ยินเสียง FC นะ
นี่ FC ก็หลายแสนเลยนะเนี่ย FC หลายแสนเลย
A lot of Buaban FC are here, and Buaban is 9 years old.
แม่
แม่ไม่ยอมเลยนะคะตัดชุดเอลวิสเพิ่งเย็บไปเมื่อวานนี้นะคะเห็นกำลังตกแต่งอยู่นะคะ
ใช่ พังสมบูรณ์ขอเสียงหน่อย FC สมบูรณ์ โอ้โหนี่ FC มาเยอะเลยไหมเนี่ย
อ๋อชุดนกยูงนกยูงฟรุ้งฟริ้งมากเลยฟรุ้งฟริ้งมาก
นะ อะไรเนี่ย พัง ตรงใจหรือเปล่าไปชื่นใจ ขอเสียงหน่อย โอ้ FC มาพร้อมเลยนะเนี่ยนะครับครับท่านผู้ชมครับหลังจาก ช้างเฟนชีจบก็จะเป็นป้ายมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ครับช้างที่ ทุกท่านเห็นก็คือพระเสวตคู่บารมีศรีกษัตริย์ไทยผู้ถือป้ายจากโรงเรียนสิรินธรครับ
ค่ะนี่คือขบวนที่2นะคะของ ขบวนแห่ในวันนี้ค่ะขบวนช้างเผือกนั่นเองนะคะป้ายพระเสวตคู่พระบารมีศรีกษัตริย์ไทยนะคะผู้ถือป้ายจากโรงเรียนสิรินธรจัดขบวนโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นั่นเองนะคะขบวนนี้มีพลายสง่างามนะคะที่เป็นช้างเผือกนะคะนั่นก็คือแต่งเป็นช้างเผือกนะคะนั่นก็คือพลายป่องนะคะ
สวยงามมากครับ
Next, second procession is to celebrate High Majesty the King's 72nd birthday, and then led by White Elephant, which is his name is Pong.
第二个游览是白象与国王的吉祥物游览的。白象是泰国国家和国王的吉祥物，作为一个绚丽的象征。那么这个游览我们演出的是在古代举办白象的游览。
白象のパレードが入ってまいりました。
เราก็จะเห็นนะคะว่าขบวนช้างเผือกนะคะเป็นขบวนที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะคะ
สวัสดีค่ะอยู่กับสมรชาแนลนะคะ ขบวนช้างแห่เข้ามาใน
เคลื่อนเข้ามาอีกหนึ่งขบวนนะคะนั่นก็คือ
นี่แล้วนะคะ
ขบวนชาวสุรินทร์ร่วมใจเทิดไทยองค์ราชันและขบวนแขกผู้มีเกียรตินะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับในขบวนที่3ด้วยค่ะ
ตอนนี้คนที่3ก็ ทยอยเข้ามานะครับ เป็น
ช้างเยอะมากเลยนะคะ FC นะคะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ
ค่ะสำหรับขบวนที่ 3 นะคะนำโดยป้ายชาวสุรินทร์รวมใจเทิดไทยองค์ราชันผู้ถือป้ายจากโรงเรียนสิรินธรนะคะนำโดยพลายสตางค์ควานช้างนะคะนายวรพลอินสำราญนะคะ
คนก็เยอะ ช้างเยอะมาก
ครับก็จะเป็นใช้ช้างเนี่ยก็จะคลุมด้วยผ้าไหมสุรินทร์นะครับติดพระบรมฉายาลักษณ์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่10นะครับรวมทั้งขบวนแขกผู้มีเกียรติถึง28 เชือกครับที่มีหัวหน้าศูนย์ราชการมาด้วยนะครับ
ค่ะในขณะนี้ใจเก่าณส่วนราชการมาแล้วนะคะที่สำคัญเลยนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านประภาสศรีจันเวียงและภรรยาคุณนายแสงดาวศรีจันเวียงนะคะอยู่บนหลังช้างพลายสตางค์ค่ะ
ครับลงมาแล้วนะครับปัจจุบันก็คือว่าเป็นช้างในคชลักษณ์ของช้างนะฮะมากมายครับช้างศูนย์ราชการ28 เชือกครับ
สำหรับ ช้างนะคะที่นำแขกผู้มีเกียรตินะคะเข้าสู่สนามบริเวณลานแห่งนี้นะคะก็จะเป็นช้างจากโครงการโลกของช้างศูนย์คชศึกษาและโครงการคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะคะซึ่ง พลายนิ้งหน่องนะคะที่ท่านประภาสศรีจันเวียงได้นั่งอยู่นะคะชื่อว่าพลายนิ้งหน่องนะคะขออภัยค่ะสำหรับในส่วนของ
ลายนิ้งหน่องครับ ใช่
พลาพังกำไลทองนะคะก็จะมีนะคะพลายบุญช่วยนะคะจากสหพัฒน์พิบูลนะคะ
ครับ
พลายพูนทรัพย์พลายใบตองพลายแมกนัมพลายเจ้าพลายพังกล่องหม่องนะคะกองหม่องนะคะ
ใบตอง พลายของผาภูมิพลายชุมพล
ค่ะ
พลายแก้วการพังจูดีน่าพังบัวทองพังวารินพลายศักดิ์สิริพังทองคำครับ
ค่ะ
นี่ก็คือช้างที่สำนักผู้นาศูนย์ราชการแล้วก็แขก VIP ครับได้นั่งช้างใหม่แดงมาในขณะนี้ครับกำลังลงที่เกยช้าง
ค่ะ ค่ะมีพลายชุมพลพังจูลีน่าพังวารินด้วยนะคะแล้วจากนั้นนะคะก็ยังมีอีกหลายพังเลยนะคะเดี๋ยวเข้ามาค่ะพ่อพลายนะคะแล้วก็แม่พังนะคะกำลังนำแขกผู้มีเกียรตินะคะเข้าสู่บริเวณลานอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะคะซึ่งเราก็จะเห็นนะคะว่าจะมีพัง
อยู่แล้วครับ
ไม้หยาจือหรือพังแสนดีพังแม่น้อยพลายบัวขาวนะคะพังคำแสนพังทองเงินพังจันเพ็ญพังน้องเล็กพลายทองคำนะคะพลายเบียร์พังแป้งนะคะพลายออมสินพลายทองเงินมาพร้อมเลย
เยอะเลย นะครับแล้วก็พันธุ์ต่างๆอย่างเช่นพลายบัวขาวเนี่ยวันนี้จะมีธิดาผ้าไหมสุรินทร์